ทุกท่านนะครับ เราเดิน ออกมาดูข้างนอกกันบ้างนะครับ เสียงนกนะครับ อยู่ตามต้นไม้นะครับ นี่ก็พาทุกท่าน ออกมา ดูเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาฟังเสียงนก เขากำลังหยอกกันนะ เอ๊ะมีรังนกหรือเปล่า โอ้นกนกกระจิบทำรังนะครับ ผมก็ว่าอยู่ทำไมเสียงอยู่ใกล้ๆนี่ไง มีรังนกด้วย นกกระจิบนะครับ นั่นนะบินไปนู่นแล้วไปงอยอยู่สายไฟนู่นนะครับ รังเขาอยู่นี่ครับ นี่ตัวหนึ่งนะ นั่นนะกำลังกระโดดกระโดดอยู่นั่นนะ อยู่แถวๆนั้นนะ อ๋อกำลังสร้างรังเลย มีฟางอยู่ในปากด้วย เขากำลังสร้างรังครับ ท่านจะเห็นเป็นก้อนสีดำๆนะครับ รังนกนะฮะ รังนกอันนี้กินไม่ได้นะครับ ดูได้อย่างเดียวนะฮะ เท่าที่ดูจาก การก่อฉาบแล้วนะครับ ถ้า ถ้าพรุ่งนี้ถ้าช่างเข้ามาน่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่าฝั่งขวามือของพี่ๆ เอฟ ซี เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งด้านขวามือในจอภาพของทุกท่านนะเสร็จแล้วนะครับ ฉาบเสร็จแล้ว เหลือฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็เหลือแค่ตรงเสานะครับ ถ้าช่างมาพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ ในส่วนของเสานะครับ เพราะเหลือนิดเดียวนะครับ เขาแต่งเหลี่ยมแต่งมุม นะครับเนียบนะครับ แล้วก็ จะเหลือบนข้างบนปล่องไฟนู่นนะฮะ ปล่องหน้าต่างนะครับ ไปพี่ๆก่อนกลับวันนี้เดี๋ยวแอดพาไปส่อง ไปส่องดูข้างบนนะครับ ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะ วันนี้เป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้เนาะ ก่อนอดิศรกลับเข้าบ้านนะ นี้บริเวณ ทางเข้านะครับ แล้วก็ หันไปทางขวานะครับ ตรงนี้เขาจะยังไม่มุงกระเบื้องจนกว่าเขาจะฉาบเสร็จนะครับ ตามที่ได้คุยกับพี่ช่างเขาไว้นะฮะ อันนี้เป็นวิวด้านขวามือนะครับ เห็นสนามเห็นต้นพยอมนะครับ สำหรับพี่ๆทางบ้านที่ request มาให้ถ่ายถนนกับโนอาให้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะจัดให้นะครับ ข้างในนี้เขาก็ฉาบเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า เนื่องจากเป็นห้องน้ำเนาะก็จะติดกระเบื้องนะครับ เขาก็เลยทำเป็นลายขูดขูดขีดๆนะครับ ทำเป็นลายไว้เพื่อที่จะติดกระเบื้องแน่เลยนะฮะเพราะว่าจะให้ยึดเกาะดีก็คือ ก็ทำทำให้กระเบื้องมันติดดีนะครับ ไปดูกันต่อเลยนะครับ ถ้าเสร็จแล้วต้องสวยมากๆเลยครับ บรรยากาศ บ้านก็ โล่งนะครับ บ้านโล่งโปร่งโล่งสบายครับ เนียบมากเลย เนียบ นี่ครับ เมื่อกี้เราเดินมาจากประตูนู้นนะครับ ตรงนี้เป็นตรงกลางนะครับ บริเวณกลางบ้านเลยนะครับ สังเกตว่าสูงมากนะครับ ขอบเหล็กข้างบนนะครับ บ้านปูนจะเย็นครับผมใช่ครับนะฮะ บ้านสมัยใหม่ ถึงเป็น บ้านปูนซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า เมืองไทยร้อนนะครับ บ้านเมืองไทยนี่เหมาะกับบ้านปูนนะครับ บ้านบ้านไม้ปัจจุบันก็หลายๆคนก็ยังต้องติดแอร์นะครับ เพราะว่าความสภาพอากาศร้อน ไปห้องต่อไปนะครับ ห้องนี้โดน นั่งร้านขวางอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูเฉพาะห้องนี้ ดูเขาเก็บงานสวยดีนะครับ มองเห็นบ้าน ทรงไทย แล้วก็ ดูกอไผ่นะครับ บางจุดแสงอาจจะน้อยอาจจะดูมืดๆในกล้องนะครับ เพราะว่า ด้วยสภาพอากาศวันนี้นะครับ ก็ฝนตกนะครับ เมฆก็ปกคลุมดวงอาทิตย์นะครับ ก็ จะมืดๆหน่อยนะครับ โอเคนะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เราขึ้นมานะครับ ก็เป็นบันไดนะครับ บันไดห้าขั้นนะครับ บันไดห้าขั้น อาจจะเจ็ดขั้นด้วยซ้ำนะฮะ รวมกับข้างล่างสุดด้วยนะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ